สวัสดีพี่น้องปอปายทุกผู้ทุกคนนะครับมาพอกับโควิดคือเก้านะครับกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในช่วงเช้ามื้อวันจันทร์ที่ 18 มีนาคม 2567 นะครับ ในเมื่ออื่นนะครับวันที่ 19 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาก็จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับซึ่งจะอยู่ในรูปแบบของฝนตกหนักนะครับแล้วก็มีลมกระโชกแรงฟ้าผ่าแล้วก็อาจจะมีลูกเห็บตกได้ในบางบอนในเมื่ออื่นนะครับส่วนหลายก็จะอยู่แถวจังหวัดนครราชสีมากับบุรีรัมย์นะครับจากในพ่อแม่พี่น้องในมืออื่นก็เตรียมตัวไว้นะครับสำหรับอุณหภูมิสูงสุดบ่ายเมื่อวานนี้ครับที่จังหวัดนครราชสีมาวัดได้ 39.3 องศาเซลเซียสนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ 38.8 นะครับ ศรีสะเกษ 38.3 องศาเซลเซียสนะครับสำหรับวันนี้ตัวการที่ให้เกิดลักษณะอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาอันเนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนนะครับปกคลุมที่ประเทศไทยตอนบนนะครับเห็นให้ในมื้อนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาก็จะมีอากาศร้อนและก็มีฟ้าหลัวในตอนกลางเว้นเกิดขึ้นได้ทั่วภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับแล้วก็มีลมใต้กับลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับนำความชื้นจากอ่าวไทยและก็ทะเลจีนใต้มาที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาในมื้อนี้ครับในบ้านเฮาก็จะมีโอกาสเกิดฝนได้ ในบางพื้นที่ส่วนหลายก็จะอยู่แถวจังหวัด มุกดาหารในมื้อนี้นะครับ ภาคใต้ดาวเทียมตอนนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างก็มีเมฆค่อนข้างโปร่งดูนะครับ สำหรับวันนี้โอกาสเกิดฝนก็จะส่วนหลายก็จะมีทางด้านบริเวณพื้นที่สีเหลืองตรงนี้นะครับมีโอกาสเกิดฝนถึงจะติดกับจังหวัดมุกดาหารนะครับมีโอกาสเกิดฝนประมาณ 10-20% ของพื้นที่ในมื้อนี้นะครับ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาก็จะมีอากาศร้อนและก็มีฟ้าหลัวในตอนกลางเว้นนะครับ มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณ 20% ของพื้นที่ส่วนหลายก็จะอยู่แถวจังหวัดมุกดาหารนะครับแล้วก็มีลมใต้นะครับมื้อนี้เป็นลมใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 36-39 องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสใน มื้อนี้นะครับ ในมื้อนี้บ้านเฮาก็จะมีโอกาสเกิดฝนตกได้อยู่นะครับส่วนหลายก็จะอยู่แถวจังหวัดมุกดาหารนะครับในเมื่ออื่นนะครับบ้านเฮามีโอกาสเกิดฝนตกในหลายพื้นที่นะครับอันเนื่องจากมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่มาปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาเฮ็ดบ้านเฮา จะมีโอกาสเกิดพายุฤดูร้อนนะครับซึ่งจะอยู่ในรูปแบบของฝนตกหนักและก็ มีลมกระโชกแรงมีฟ้าผ่าแล้วก็อาจจะมีลูกเห็บตกได้ในบางหม่องบางบ่อนในเมื่ออื่นนะครับส่วนหลายก็จะอยู่ทางตะวันตกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับจากนั้นพ่อแม่พี่น้องในเมื่ออื่นก็เตรียมตัวไว้นะครับก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องในช่วงนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้แน่นะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องจะได้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดได้ทุกมื้อสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าจุดดีมีเฮงสวัสดี สวัสดีทุกคนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน